ครับในส่วนเรื่องที่ 3 ที่ทางคณะกรรมาธิการการที่ดินทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับได้ดำเนินการในวันนี้นะครับในเรื่องที่3เนี่ยก็จะเป็นเรื่องขอให้ดำเนินการตรวจสอบ การเพิกถอนประทานบัตรเหมืองแร่ นะครับซึ่งตั้งอยู่ในเขตตำบลหนองชุมพลเหนืออำเภอเขาย้อยจังหวัดเพชรบุรี ซึ่งพื้นที่ในการขอทำประทานบัตรเหมืองแร่หินที่นี่นะครับอยู่ในพื้นที่ลุ่มน้ำชั้น 1B และในขณะเดียวกันก็มีประเด็นเรื่องของการขออนุญาตในการจัดทำรายงานการวิเคราะห์ผลกระทบสิ่งแวดล้อมหรือว่า EIA ซึ่งในกระบวนการนี้มีการระเบิดหินนะครับซึ่งโดยเงื่อนไขในข้อกฎหมายเนี่ยถ้าหากมีการใช้ วัตถุระเบิด จะต้องดำเนินการขอตัว EIA ด้วยเช่นกันซึ่งในวันนี้เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้ทางพี่น้อง ประชาชนซึ่งอยู่ในเขตพื้นที่ตำบลหนองชุมพลเหนือนะครับทั้งหมู่3หมู่5และก็หมู่4ในตำบลหนองชุมพลอำเภอเขาย้อยจังหวัดเพชรบุรีนะครับได้มายื่นเรื่องให้ทางคณะกรรมาธิการ ดำเนินการ ตรวจสอบนะครับ ว่า รายละเอียดในการขออนุญาตต่างๆนั้นมีความ ถูกต้องครบถ้วนตามกฎหมายในการขออนุญาตการทำเหมืองแร่หินปูน หรือไม่นะครับซึ่งอันนี้ก็คือเป็นเรื่องที่3นะครับที่ทางคณะกรรมาธิการการที่ดินทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจะดำเนินการ นะครับในการตรวจสอบครับ ก็ต้องขอขอบคุณสื่อมวลชนทุกท่านนะครับขอบคุณครับ